คำถามของเสแมวนะครับสำหรับพรรคไทยสร้างไทยครับ คำถามคือ ในฐานะที่ท่านเคยคุมงานด้านความมั่นคงระดับชาติหรือสมช.
ครับ
สภาความมั่นคงแห่งชาติท่านมองว่าโครงสร้างความมั่นคงของไทยในปัจจุบันหลงทิศหรือไม่
ครับ
และท่ามกลางความขัดแย้งเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับกัมพูชา
ครับ
พรรคไทยสร้างไทยจะรักษาสมดุล
ครับ
ระหว่างการรักษาอธิปไตยและการแบ่งปันผลประโยชน์ด้านพลังงานอย่างไร
ครับ
เพื่อไม่ถูกครหาว่ายอมแลกดินแดนเพื่อธุรกิจ
ครับ
พี่แมวโอเคนะครับ
ครับโอเคครับ
2 นาทีนะครับ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับไม่หลงทางเลยครับสภาความมั่นคงเนี่ยเขามีความพร้อมที่จะรับมือกับภัยคุกคามอยู่เสมอแต่ปัญหาตอนนี้ต้องยอมรับว่าภัยคุกคามเนี่ยมันเคลื่อนตัวเร็วแล้วมันก็มีความแตกต่างมาอย่างทุกด้าน แต่เรามีพร้อมรับมือแบบที่พี่ยืนยันเลยครับเพราะสภาความมั่นคงเข้าใจเรามียุทธศาสตร์สถาปนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนฉะนั้นเรารู้ว่าภัยคุกคามจะเข้ามาด้านไหนก็ตามเราก็รับมือได้ ตรงนี้แหละครับฉะนั้นเชื่อมั่นว่าเราไม่อะไรหลงทิศแต่ว่าการรับมือเนี่ยแน่นอนครับปัญหาคือว่าทรัพยากร ทุกมิติของเรานะด้านความมั่นคงเนี่ย ปัญหาคือว่าเราต้องสนที่กำลังให้ทันที่พร้อมจะรับมือตอนนี้พอไปถามเรื่องน่าจะเป็น MOU 43 หรือ 44 โดยเฉพาะทางทะเล 44 เนี่ยต้องยืนยันครับไอ้ MOU 44 เนี่ยมันไม่มีทางลงตัวและหาข้อยุติได้นะครับแน่นอนในประการแรกเนี่ยมันก็มีเรียกว่าไอ้พื้นที่1ต่อไอ้แผนที่1ต่อ2แสนที่เหน็บเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่แล้วปัญหาที่หนักคือการลากเส้นนะครับที่จะดูในประเด็นปัญหาชายแดนก็มีปัญหาแต่3เนี่ยมันอาการหนักเลยเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันกลายถูกแบ่งการรับผลประโยชน์จากของมหาอำนาจไปแล้วฉะนั้นไอ้ความลงตัวที่จะไปจบตรงเรื่องทางทะเลเนี่ยค่อนข้างยากและค่อนข้างจะไม่มีโอกาสลงตัวเลยยกเว้นเราจะต้องสร้างความเข้มแข็งของเรานะครับตรงนั้นน่ะมันพอที่จะพูดคุยรับมือต่อไปได้แต่จากตัวแบบของ MOU 44 ที่มีอยู่เนี่ย ยากที่จะเกิดการยอมรับเพราะจุดที่มันจะลงตัวได้ก็ต้องมาเป็นกฎหมายอันโคลสซึ่งเป็นกฎหมายที่เป็นสากลและจะลงตัวได้แต่ถามต่อไปว่าและไอ้กฎหมายอันเนี้ยกัมพูชาเขาจะยอมรับหรือแน่นอนครับของไทยเนี่ยเรารับไว้อยู่แล้วนะครับเราเป็นภาคีให้สัตยาบันกัมพูชาเป็นภาคีแต่ไม่ให้สัตยาบันฉะนั้นไอ้ความลงตัวยากลำบากอันเนี้ยเราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งของฝ่ายเราเพื่อพร้อมจะเผชิญจากภัยคุกคามจากกัมพูชาเท่านั้นเองแหละครับใช่ครับ
ครับนะฮะก็สองคำถามที่ถามพรรคไทยสร้างไทยไปนะฮะก็คือปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างความมั่นคงของเราหลงทิศไหมเสแมวบอกว่าไม่หลงทิศนะฮะส่วนอีกคำถามหนึ่งเนี่ยก็ยอมรับตรงๆ
ครับ
<laughs> ว่ามันค่อนข้างยากที่จะลงตัวพูดง่ายๆถูกไหมฮะเรื่องของ
ครับครับ
MOU 44 เรื่องทรัพยากรใต้ท้องทะเลไทยกัมพูชา
ครับ
แต่ละท่านมีใครอยากถามอะไรเสแมวไหมฮะจะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์ถามก็ได้นะครับ
ครับขอถามได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับหนึ่งคำถามอาจารย์เจตเชิญครับ
ครับใช่เลยครับอาจารย์
ขออนุญาตครับคือเสเนื่องจากว่าเสอธิบายแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับว่า ไอ้ MOU 44เนี่ย
ครับ
ยังไงมันก็คุยกันยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เลือก 2-3 ทาง
ครับ
นะครับคือว่ากันไปอย่างเนี้ยไอ้เส้นที่ขีดผิดขีดถูกอะไรก็ว่ากันไปตามที่
ครับ ครับ
ลอนนอนเนี่ยเคยขีดมาผิดถูกไหมครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ขีดกันไปได้แหละครับตามอารมณ์
9 ขีดไว้ถูกนะครับทรงขีดไว้ถูกเนี่ยนะครับ
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
ก็ว่ากันไปตามนั้นแล้วก็หาวิธีคุยกันไปหรือว่า 2ต้องปรับ
ครับ ครับ ครับ
ให้มันถูกต้องตามอังคลอสที่เสพูดถึง
ครับ ครับ
หรือ3ยกเลิกไปเลยครับ
ครับณตอนนี้จริงๆหลักต้องไปสู่ UNCLOS ให้ได้ถ้ามัน UNCLOS เนี่ยได้ข้อยุติแน่
ครับ
แต่เราเชื่อมั่นว่ากัมพูชาไม่ไปจบที่ UNCLOS ฉะนั้นไอ้แนวโน้มเนี่ยที่อาจารย์ว่าเนี่ยไอ้ปลายทางเนี่ยดีไม่ดีต้องต่างฝ่ายต่างเดินแยกตัวกันไป
ครับ
แต่ณสถานการณ์ตอนนี้ยืนยันว่ามันจะอยู่ในการเผชิญที่กำลังต่อรองว่าเฮ้ย จบที่ UNCLOS ได้ไหม แต่พยากรณ์แล้วเป็นความยากลำบากแน่ถ้ายังเป็นตระกูลฮุนยังเป็นผู้ปกครองประเทศของกัมพูชาใช่ครับ
ครับ
ครับผม
เสแมวผมอยากให้เสแมวช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดเดียวเดี๋ยวคุณผู้ชมงง
ครับ ได้ครับ
UNCLOS ที่ว่าคืออะไรนิดนึงฮะ
ครับมันคือกฎหมายทางทะเลนะครับซึ่งเป็นสากลนะครับของสหประชาชาติกำหนดขึ้นมาทำให้กฎหมายตัวนี้มันมีความชัดเจนในการที่จะมาตกลงกันในเรื่องเส้นแบ่ง
ครับ ครับ
ทางทะเลต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยึดตรงนี้จะได้ข้อยุติ ปัญหาคือว่าไทยเนี่ยเป็นสมาชิกกัมพูชาก็เป็นสมาชิก
ครับ
ไทยให้สัตยาบันเพื่อยอมรับกติกานี้แต่กัมพูชาเขาไม่ได้ให้สัตยาบัน
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้พูดยังไงก็ไม่มีทางเพราะเขาไม่รับสัตยาบันมันก็มาบรรจบกติกาเหมือนแข่งฟุตบอลน่ะเฮ้ยต้องกติกานี้ห้ามใช้มือใช่ไหมใช้แต่เท้าเนี่ยแต่ว่าเขาไม่รับมันก็ไม่บรรจบกันสักทีถูกต้อง
ครับ ไม่บรรจบกันสักที
คุณชัยนนท์โทษนะ
ครับ
ผมจะอธิบายตามนี้คือ UNCLOS UNCLOS ถูกป่ะ
อันนี้เดียว
นั่นแหละ
United Nations Convention on the Law of the Sea
โอเคขอบคุณครับอาจารย์อ่ะคุณ
โอเค
คือผมอาจจะถามแล้วก็
หมอถามหนึ่งคำถามเชิญนะ
ครับ
ขอบคุณเพื่อนนิดหนึ่งว่าเมื่อกี้ที่ท่านเสพูดเนี่ยโอเคนะฮะแต่ประเด็นที่ต้องเสริมนิดหนึ่งว่าขณะนี้เขมรเพิ่งจะลงสัตยาบันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ได้ ครับ อ๋อครับ
ใน UNCLOS 1982 ดังนั้นการที่เขมรลากเส้นไหล่ทวีปที่สร้างปัญหาขึ้นมาอ้อมเกาะกูดแล้วทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันกลายเป็นว่าจะมากินผลประโยชน์ของเรา
ครับ
จุดที่น่ากังวลใจก็คืออีก50 ปีเราอาจจะเสียดินแดนทางทะเล
ครับ
วันนี้คุณเซนอาจจะผลประโยชน์แต่มันจะบันทึกไว้ว่าวันหนึ่งเขาได้ผลประโยชน์ตรงนี้แผ่น
ครับ
พื้นทะเลตรงนี้เป็นของเขา
ครับ
ดังนั้นทางออกผมคิดว่าเราน่าจะเห็นตรงกันที่ควรจะยกเลิก
ครับ ครับ
วิธีการยกเลิกมันมี2อย่าง
ครับ
นี่นักกฎหมายทะเลคุยให้ผมฟังว่าหนึ่งวันนี้เขมรลงนาม
ครับ
UNCLOS แล้วใช้ UNCLOS เจรจาเพราะต่างฝ่ายต่างต้องเคารพ
ครับ
UNCLOS ซึ่งกันและกัน
ถูกต้องอันนี้ใช่
อันที่สอง คือไม่ต้องอะไรไม่ต้องทำอะไรต่อ
ครับ
ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ทิ้งไว้ไปเรื่อยๆเหมือนที่เราผ่านมาตั้งแต่44ถึงวันนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามันก็จะไม่มีอะไรเสียหายแต่ถ้าเดินหน้าเมื่อไหร่เสียหายไม่ทราบเสคิดยังไงครับ
ครับ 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 ก็เนี่ยครับปัญหาคือว่าตอนนี้ทุกคนว่าเฮ้ยทรัพยากรมันมีจริงมากมายตามนั้นไหมเพราะการประเมินนี่มันแปลกนะตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยเฮ้ยมันมีผลประโยชน์มากขนาดไหนล้านล้านเป็น10ล้านล้านเป็นเท่าไหร่งั้นทั้งสองประเทศก็ตามมันนะแต่ทั้งสองประเทศปรากฏว่าเบื้องหลังที่คนบอกว่าตามมันยังไงเฮ้ยจริงๆมันมีเจ้าของอยู่ป่ะ
ครับ
ฉะนั้นเอาละตรงนี้ถ้าล่าสุดผมได้ถ้าข้อมูลจากคุณหมอว่า UNCLOS มาอย่างน้อยไอ้ความลงตัวที่จะว่ามาพูดในการลากเส้นเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่เชื่อว่าไอ้กระบวนการตรงนี้จะแบบที่ <laughs> หมอว่าเนี่ยครับแน่นอนครับมันจะต้องดึงไปก่อน เพื่อไม่รู้แหละจะชิงความได้เปรียบซึ่งกันและกันแต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพึงระวังมากๆใช่ครับ
ครับ ครับครับคุณหมอโอเคนะครับ
โอเคครับ
คุณวิโรจน์เชิญครับ
ผมขออนุญาตบิดมาอีกคำถามหนึ่งได้ไหมครับ
ได้
ได้ครับ
เพราะว่าในฐานะที่พี่แมวเนาะเสแมวเนี่ยนะครับเคยเป็นผู้บริหารของสมชนะครับแล้วผมเชื่อว่าในใจของเสแมวเนี่ยอยากเห็นสมชเนี่ยที่มันเป็น
ครับ ครับ
องค์กรที่มีบทบาทในด้านความมั่นคงเนี่ยนะครับที่บูรณาการมากกว่านี้นะครับผมก็เลยอยากจะถามนะครับว่าเสแมวเนี่ยถ้าเกิดสามารถเข้าไปจัดระเบียบโครงสร้างหรือปรับปรุงสมชเนี่ย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย ครับ ครับ ครับ
ให้มีบทบาทในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการความมั่นคงเนี่ยนะพี่แมวเนี่ย
ครับ
มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรในการปฏิรูปอย่างสมช
ครับ ตรงนี้จริงๆตามกฎหมายอำนาจหน้าที่โครงสร้างเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วนะแต่มันขึ้นอยู่กับผู้บริหารคือแน่นอนขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีก่อนสำคัญมากประธานสภาความและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
ต้องยอมรับว่าไอ้สมาชิกของสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมีฝ่ายข้าราชการประจำเพียง2คนนะ คือผู้บัญชาการทหารสุดและเลขาสมช.แล้วก็เป็นเลขาด้วย
ครับ
นอกนั้นฝ่ายการเมืองหมด ฉะนั้นเนี่ยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย มันต้องมีโอ้โหเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ศิลปะในการนำเสนอสมาชิกเนี่ยอีก9ท่านแต่หัวใจสำคัญนายกรัฐมนตรีต้องเข้าใจเรื่องความมั่นคงแห่งชาติโดยเฉพาะในสถานการณ์ยุคปัจจุบันของโลกเนี่ยอย่างแตกฉานเพราะเราต้องยอมรับว่า
ครับ ครับ
มันเป็นความยากลำบากในมหาอำนาจสองขั้วแล้วตอนนี้เราเห็นความชัดเจนเลยนะทั้งสองขั้วยึดผลประโยชน์ของตัวเองเป็นตัวตั้งนะถ้าเมื่อก่อนยังสงครามอุดมการณ์ยังไอ้ปีกซ้ายปีกขวา
ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เลย
ไม่แคร์แล้ว
มัน geopolitics กับแสวงหาความมั่นคงของทรัพยากรในพื้นที่ ฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ถ้าเราไม่เฉียบพอวางจังหวะให้ดี ยากต่อความยากลำบากขนาดเป็นฝ่ายเดียวกันแท้ๆวันนี้ทรัมป์ก็จะไปล่อกรีนแลนด์ของนาโต้เป็นนาโต้ด้วยกันเนี่ยนี่แหละครับใช่ครับ
ในไหนก็ถามเรื่องเกี่ยวโครงสร้างสมชผมก็ขออนุญาตครับพลโทภราดรครับผมเนี่ยศิษย์ของคุณอาแมวอยู่แล้วนะครับคืออยู่สมชด้วยกัน
ได้ครับ ครับ ติดครับ ยินดีครับ
ครับ
คือตอนแรกคุณอาบอกว่าเรื่องเกี่ยวโครงสร้างความมั่นคงเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
มันมีประสิทธิภาพแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นชัดเจนครับที่คุณอาพูดเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของสภามช
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายฝ่ายความมั่นคงและรวมถึงมี2คนผบ.สูงสุดกับเลขาสมช
ครับ ครับ ใช่ครับ
หลายครั้งเวลาเสนองานต่างๆในสภามชเข้าไปเนี่ย
ครับ
ฝ่ายการเมืองเนี่ย
ครับ
ขาดคือทั้งที่มีเลขาธิการสมชนั่งเป็นเลขาแต่ว่าเราเสนอเข้าไปเรื่องเกี่ยวงานความมั่นคงทำไมถึงทำให้นักการเมืองไม่สามารถที่จะตกผลึกในการแก้ไขปัญหาต่างๆนานาได้
ครับ ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของปัญหาอุยกูร์
ครับ ครับ
ครับ
คือผมทราบดีว่าตอนนั้นมีการเสนอว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรกับการผลักดันพี่น้องชาวอุยกูร์ทั้งที่เสนอทั้งข้อดีและข้อเสียในการผลักดันพี่น้องชาวอุยกูร์กับประเทศต้นกำเนิด
ครับ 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 ครับ
แต่นายกรัฐมนตรีแล้วหรือ คนที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะเนี่ยก็ยังที่จะตัดสินใจจะทำให้เกิดกับความมั่นคงที่เรามีความมั่นคงอันเดียวคือความมั่นคงของมนุษย์
ที่นั่ง
ครับ
ผมจำได้ที่ผมเป็นศิษย์เก่าเข้าไปในสมชเนี่ยอันแรกที่ผมอ่านคือว่าตอนนี้ความมั่นคงของชาติเปลี่ยนแปลงไปแล้วเป็นความมั่นคงของมนุษย์มากกว่าความมั่นคงอนุรักษ์นิยมกระแสโบราณกระแสเก่า
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าการเราเสนอเข้าไปในสภามชเป็นสิ่งที่นักการเมืองขาดเจตจำนงทางด้านการเมืองหรือเขาไม่มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงความละเอียดอ่อนต่างๆความมั่นคงซึ่งเขาไม่รู้นะครับ
อืม
คุณอาพลโทภราดรเนี่ยคิดอย่างไรว่าเลขาสมชควรจะมีเสียงที่ดังมากกว่านี้หรือไม่
อืม ครับ
เพราะตอนนี้ผมเห็นว่าเสียงของเลขาสมชเนี่ยเบาไปหน่อยพอนักการเมืองบอกว่าจะเอาอย่างเงี้ยเอาทางได้
ครับ ไม่ได้ ก็ต้องตามนักการเมืองถูกไหมฮะ
เลขาสมชก็เลยนั่งนิ่งๆผมอยากจะเห็นเลขาสมชอย่างเดียวคุณวิโรจน์นะ
อืม
ครับ
เลขาสมชสมชต้องเกรียงไกร
ครับ
ครับครับ
สมชที่ผมเป็นศิษย์เก่าเนี่ยต้องเข้มแข็งมากกว่านี้จะทำอย่างไรสมชเข้มแข็งมากกว่านี้ต้องยกระดับขึ้นมาขนาดไหนหรือ
ครับ ใช่ครับ ครับ
โอเค
ไม่เป็นกระทรวงหรือไม่ครับคุณอาครับ
ครับ อันนี้มันไม่ต้องถึงระดับกระทรวงแต่ต้องยอมรับมันมีข้อจำกัดนะครับโดยจริงๆเนี่ยเราเรียนแบบมาจากสหรัฐ
อืม
แต่ปรากฏว่าถ้า โครงสร้างของสภาความมั่นคงนะทั่วโลกที่เคยไปประชุมร่วมกับประเทศที่มีสภาความมั่นคงเป็นร้อยกว่าประเทศนะยืนยันเลยว่าเลขาธิการสภาความมั่นคงตัวใหญ่มาจากการเมือง
ครับใช่
ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีไปนั่งประชุมกับประเทศไหนก็ตามหันซ้ายหันขวาเนี่ยเขายังนึกว่าเราเกษียณมาแล้วเลยแล้วมาเป็นเลขา
ครับ
หรือ retire หรือลาออกแล้วมาเป็นเนี่ยเพราะส่วนใหญ่พวกเขาที่ติดเราเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนที่มาจาก
เกษียณมาแล้วหมดเลย
การเมือง
การเมืองหมด
การเมืองอืม
เอาง่ายๆกับมาเลเซียเห็นไหมเลขาธิการสภาความมั่นคงเขาก็มาจากการเมืองตอนนั้นไปประชุมติดกับตุรกีตุรกีก็ตัวทีก็มาจากการเมือง
อืม ครับ
ติดกับสหรัฐไม่ต้องพูดถึงเลยที่ปรึกษาความมั่นคงนั่นแหละคือเลขาธิการสภาความมั่นคง
อืม
ฉะนั้นตรงนี้แต่ว่าคนเหล่านั้นต้องยอมรับมีประสบการณ์ความรู้ความสามารถและใกล้ชิดแล้วทีมงานเขาแข็งปัง
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เขาถึงมีพลังในอดีตเราก็เคยเป็นการเมืองแล้วเราก็แปลงกลับออกมาจนมาเป็นฝ่ายประจำฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ต้องกลับมาพิจารณาเหมือนกันว่าเอ๊ะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นการเมืองเลขาธิการสภาความมั่นคงต้องเป็นหรือไม่
อืม ครับ อืม
ตรงนี้แหละครับ มันถึงจะมีอิทธิฤทธิ์
ครับ
อันนี้มันก็เป็นสองมุมนะครับเนี่ยแหละครับก็เลยอธิบายขอบคุณมากครับ
ครับครับ อ้าวถือว่าซอฟต์ๆอยู่นะ
ผมนิดเดียวนะ
ครับครับครับ
ได้ครับ
คือเมื่อกี้ที่บอกว่า เขมรผ่านกฎหมายโดยสภาในการให้ไปลงนามสัตยาบันอันคลอสเมื่อวันที่
ครับ ครับ
16 มกราคมที่
เอา
ครับ
ผ่านมาเอง
นี่ผ่าสดๆเลย
เพิ่งผ่านสดๆนะจะได้ประชาชนได้ตามได้
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอเรียกผมยังไม่ทันข้อมูล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะ
โอเค
แสดงว่าอย่างน้อยมีทิศทางเพราะเหมือน MOU
มีทิศทางที่เจรจากันได้
อืม
43เนี่ยยังไปยอมรับเรื่องไรด้งไรด้านะ
ครับ
อ่า
ทางเทคนิคเนี่ยแสดงว่ามันมีโอกาสลงตัวแต่
ครับ
ครับ
ถ้ายอมอันครอสเนี่ยละเดี๋ยวหันหลีหันขวางกันหน่อยแต่เชื่อว่าโอกาสในอนาคตจะพอลงตัวได้นะแต่ถ้าไม่เป็นตระกูลหุ่นเนี่ยอาจจะเร็วขึ้น
น่าจะดีขึ้น นะฮะเอ้านี่คือพลโทภราดรนะครับจากพรรคไทยสร้างไทยนะฮะส่วนใหญ่เป็นคำถามในเชิงสมช.ก็ตรงกับตำแหน่งเก่านะของทางเสแมวนะฮะ